ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะดูในส่วนของวิชา วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับ วิทยาศาสตร์พื้นฐานหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น part ในส่วนของวิชา ว่าด้วยเรื่องของโลกนะครับก็คือเรื่องธรณีวิทยาเองหรือว่า geology นะครับ ซึ่งเรื่องของโลกทำไมเราต้องศึกษาเรื่องของโลกนะครับ นั่นก็เพราะเหตุผลว่าโลกนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นบ้านของเรานะครับการที่เราอยู่บ้านเราก็ต้องศึกษาว่าบ้านเรานี้มีที่มาเป็นยังไงมีโครงสร้างเป็นอย่างไร เช่นกันในส่วนของโลกนะครับ เราก็จะศึกษาตัวแรกนะครับก็คือในส่วนของโครงสร้างโลกนะครับหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า Earth E A R T H นะครับ structure นะครับ ซึ่งโครงสร้างโลกนั้นนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าโลกของเรานั้นนะครับไม่ได้แบ่ง ไม่ได้มีในส่วนของการที่เป็น ชั้นเดียวนะครับซึ่งโครงสร้างโลกเนี่ยถ้าเราจะแบ่งเนี่ยโดยอาศัยในส่วนขององค์ประกอบทางเคมี นะครับ หรือธาตุที่เป็นองค์ประกอบของหินเนี่ย นะครับและสารต่างๆที่อยู่ภายในโลกเนี่ย เราจะสามารถแบ่งออกได้เป็น สามชั้นนะครับสามชั้นนะครับโดยชั้นนอกสุดเนี่ยเขาเรียกว่าชั้นเปลือกโลกนะครับ ชั้นเปลือกโลกภาษาอังกฤษใช้ว่า crust C R U S T เปลือกโลกนะครับ ซึ่งชั้นเปลือกโลกเนี่ยจะเป็นชั้นที่อยู่ด้านนอกสุดนะก็คือเป็นบริเวณที่เราอยู่นั่นเอง นะครับ มีสถานะเป็นของแข็งนะครับ เป็นชั้นที่มีอุณหภูมิความดันความหนาแน่นต่ำที่สุดนะครับ เมื่อกี้บอกว่าเป็นชั้นที่เราอยู่อาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าเหตุผลว่าเปลือกโลกเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองบริเวณนะครับก็คือเปลือกโลกทวีป เปลือกโลกทวีปนะครับก็คือที่เราเห็นเห็นกันอยู่เป็นบริเวณที่เป็นพื้นทวีปแล้วก็ไหล่ทวีปนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า continental crust นะครับ ซึ่ง บริเวณส่วนนี้นะครับจะมีองค์ประกอบเนี่ยเป็นหินนะครับเขาจะเรียกว่าหินไซออเนื่องจากมีองค์ประกอบหลักเนี่ยเป็น เป็นซิลิคอนหรือซิลิก้ากับอลูมิเนียมเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ไอ้ธาตุซิลิคอนหรืออลูมิเนียมเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบหลักของหิน หินแกรนิตนะครับ หินแกรนิตก็คือตัวอย่างง่ายๆคือไอ้ตัวที่เรามาทำครกหินนะครับนะครับ ครกหินนั่นเองนะครับความหนาเฉลี่ยจะอยู่ที่สามสิบห้านะครับถึงอาจจะหนามากนะครับโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาสูงอาจจะถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรก็ได้นะครับเช่นบริเวณบริเวณยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ ตรงนี้ กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เปลือกโลกมหาสมุทรนะหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า Oceanic นะ C R U S T crust นะครับ พูดง่ายๆว่าบริเวณเปลือกโลกตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่รองรับน้ำในมหาสมุทรนะครับซึ่งความหนาของมันเนี่ยจะน้อยกว่าในส่วนของเปลือกโลกทวีปนะหนาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณห้ากิโลเมตร และองค์ประกอบจะเป็นหิน บาซอ ขออภัยนะครับ หินบาซอที่มีสีเข้มนะครับ องค์ประกอบหลักเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ซิลิก้าและก็แมกนีเซียม ดังนั้นเนี่ยเราจึงเรียกนะครับชั้นหินตรงนี้ว่า นะครับ ไซมาไซมา S I M A นะครับ S I ก็คือซิลิก้า M A ก็คือแมกนีเซียมนั่นเอง ดังนั้นหลักการจำก็คือ ไซมาไซมหาสมุทรนั่นเอง นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า บริเวณของเปลือกโลก ที่รองรับน้ำมาในมหาสมุทรเนี่ยจะมีความหนาเนี่ยน้อยกว่า เปลือกโลกทวีปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความหนักหรือความหนาแน่นเนี่ย เปลือกโลกมหาสมุทรจะหนักกว่า นะครับเหตุผลเพราะว่ามันถูกกดทับนะครับด้วยน้ำในมหาสมุทรนั่นเอง นะครับ อันนี้คือนอกสุด เวลาเรานึกถึงโครงสร้างโลกเนี่ยเราอาจจะนึกถึงไข่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นไข่ไก่ที่ต้มแล้วสุกนะครับแกะเปลือกปั๊บอ่าเปลือกออกสุดที่อยู่นอกสุดปั๊บก็เจอส่วนที่เรียกว่า เอ่อถ้าเป็นไข่นะครับก็จะเป็นในส่วนของไข่ขาว เช่นกันถ้าเป็นกรณีของโลกนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อโลก เนื้อโลกภาษาอังกฤษชื่อว่า mantle นะครับ M N T L E นะครับ mantle นะครับ ซึ่งเปลือกโลกเนี่ยจะอยู่ถัดจาก เนื้อโลกนะครับ จะอยู่ถัดจากชั้นเปลือกโลกลงไปประมาณ สองพัน แปดร้อยแปดสิบห้า หรือเราตีเป็นตัวเลขกลมๆไปก็คือ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นเนื้อโลก ตอนบน นะครับ จริงๆขอใช้ว่าเป็นชั้นบนตอนบน นะครับ ซึ่งชั้นบนตอนบนเนี่ยมันจะติดในส่วนของเปลือกโลก นะครับ ตัวนี้นะตอนบนนะ ขอเรียกใหม่ว่าเป็น ชั้นบนตอนบน นะครับ ซึ่งส่วนนี้มันจะติดกับเปลือกโลกเมื่อกี้เสมอนะครับ และมีสถานะเป็นของแข็ง นะครับ ของแข็ง ตรงนี้นะครับ รวมกับเปลือกโลกแล้วมันจะมีความหนาประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ชั้นถัดไปเนี่ยขอเรียกว่าเป็นชั้นบนเช่นกัน นะครับ ชั้นบนแต่เป็น ตอนล่าง ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ หินหลอมละลายนะครับ โดยโครงสร้างนะหินหลอมละลายหรือหินหนืดที่เราเรียกว่า แมกมา นะครับ ไหลวนอยู่ช้าๆนะครับ เราจะเรียกชั้นนี้ชั้นบนเช่นกัน ชั้นบนเนี่ย แบ่งออกเป็นสองตอนคือตอนบนกับตอนล่างนะครับ ชั้นบนตอนล่างเราเรียกว่าฐานธรณีภาค ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า asthenosphere astheno H P H E R E asthenosphere นะครับ จากนั้นก็เป็นในส่วนของเนื้อโลก อ่า ตัวนี้ขอใช้เป็นชั้นล่างก็แล้วกันนะครับ เป็นชั้นล่าง นะ ชั้นล่างจะมีสถานะเป็นของแข็ง นะครับ ชั้นล่างเนี้ยเดี๋ยวนะครับ มันจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเรียกว่ามัด มัชชิมภาคนะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า mesosphere meso ที่แปลว่าตรงกลางนะครับ ตรงนี้ ก็ จะมีสถานะเป็นของแข็งนะครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ นึกถึงไข่ไก่ที่ต้มสุกนะครับ แกะเปลือกเจอไข่ขาวเนื้อโลกจากนั้นต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของไข่แดง เช่นกัน ถ้าเป็นกรณีโครงสร้างของโลกเนี่ย เราจะเรียกชั้นนี้ว่าชั้นเกาะคอ นะครับ หรือว่าชั้นแก่นโลกนั่นเอง ซึ่งอยู่ในสุดเนี่ยมีในส่วนของ ความดันความหนาแน่นสูงด้วยนะครับ และแก่นโลกก็แบ่งออกเป็นสองบริเวณนะครับ บริเวณด้านนอกเราจะเรียกว่า outer core นะครับ outer core ซึ่งตรงนี้ จะมีสมบัติหรือลักษณะเนี่ยเป็นของเหลวหนืด นะครับ โดยที่มีธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักๆเลยสองตัวก็คือเหล็กกับนิกเกิลนะครับ ซึ่งอยู่ใน status ของ ไอตัวที่มัน melt นะหรือว่าหลอมละลาย นะครับ และอีกบริเวณหนึ่งก็คือ inner core นะครับ อันนี้อยู่ลึกสุดละนะครับ เป็นส่วนที่อยู่ใจกลางสุดพอดีนะครับ มีความแน่นมากที่สุดนะครับ แต่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบในส่วนของ inner core หรือแกนโลกชั้นในก็ยังเป็นเหล็กกับนิกเกิลอยู่ แต่เนื่องจากมีความหนาแน่นความกดดัน แล้วก็อุณหภูมิสูงนะครับ ไอสูงถึง หกพัน เนี่ยนะครับทำให้ status ของมันเนี่ยอยู่ในสถานะของ ของแข็ง นะครับ อันนี้ก็เป็น สาม ชั้นนะสามชั้นที่ว่าก็คือ นอกสุดก็คือเปลือกนะครับ เปลือกก็แบ่งออกเป็น สอง part ก็คือเป็น continental crust กับ oceanic crust นะครับ continental crust เนี่ยหินก็เป็นไซออนะครับ อีกตัวนึงก็คือ oceanic crust ก็เป็นหินประเภทไซมานะครับ และจากนั้นก็เป็นในส่วนของเนื้อโลก เนื้อโลกเนี่ยถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ยเรื่องของรายละเอียดเนี่ยมีทั้งชั้นบนตอนบน ชั้นบนตอนล่างแล้วก็ชั้นล่าง ดังนั้นเราจะถือว่าเนื้อโลกเนี่ย มีความหนาที่สุด ในโครงสร้างของโลกทั้งสามชั้นก็ว่าได้นะครับ และชั้นในสุดก็คือชั้นแก่นโลก อันนี้เป็นการแบ่งตามสมบัติทางเคมี นะครับ คราวนี้นะครับ มาเราสามารถที่จะแบ่งได้อีกแบบหนึ่งมาดูที่รูปก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าจะสรุปนะครับ อันนี้ที่รูปตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพื้นทวีปนะครับ เราก็เรียกตรงนี้ นะครับอขอโยงด้วยสีแดงตัวนี้บริเวณส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็น continental crust continental crust นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ มันจะเป็นไซออนะครับไซออนี่จะเป็น ถ้าเป็นหินก็คือเป็นแกรนิต นะ N I T E แกรนิตนะครับ และอีกส่วนหนึ่งจะเป็น part ที่รองรับน้ำใน รองรับน้ำมหาสมุทรนะครับ ตรงนี้นะที่ชี้ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ Oceanic O C E A N Oceanic Crust นะครับ Crust ซึ่งจะเป็นในส่วนของ นะครับ หินไซมานะครับ ซึ่งไซมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของบาซอล นะครับ ส่วน นะครับ ในส่วนของตัวนี้ นะครับ อืม ขออภัยนะครับ ขออภัย เดี๋ยวขอเป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ บริเวณส่วนนี้นะครับ มันจะติดกันนะครับ อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะ มันจะหนาเนี่ย หนาประมาณ นะครับ หนาประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากนั้นบริเวณที่อยู่ด้านล่าง นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อโลกเช่นกัน นะครับ ที่บนตรงนี้นะครับ แต่จะเป็นในส่วนของฐานธรณีภาคนะครับ เป็นที่อยู่ของแมกมานะครับ เราเรียกว่าเป็นชั้น แอส ทีโนสเฟียร์ นะครับ แล้วตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อืม นะครับ เป็นส่วนของเนื้อโลกชั้นล่าง นะครับ ชั้นล่าง อันก็เป็นในส่วนของแก่นโลก ชั้นนอกนะครับ ถัดลงไปก็เป็นแก่นโลกชั้นใน สังเกตว่า ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะมีการศึกษานะครับ แล้วก็การแบ่งโครงสร้างโลกโดยอาศัยคลื่น ไหวสะเทือน หรือเราจะเรียกมันว่า seismic wave นะครับ ซึ่งในการศึกษาคลื่นไหวสะเทือนนั้น คลื่นไหวสะเทือนจะมีสมบัติในการที่เมื่อเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางแล้วเนี่ย มันจะมีความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้แล้วแต่ว่าตัวกลางที่มันเคลื่อนที่ผ่าน สังเกตว่าชั้นของโลกเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันจะไม่มีความต่อเนื่อง นะครับ และรอยต่อระหว่างตัวกลางเนี่ยที่คนละสถานะอย่างเช่นกรณีแก่นโลก ชั้นนอกแก่นโลกชั้นในถึงแม้เป็นแก่นโลกเหมือนกัน แต่ สถานะของมันเนี่ยคนละตัวกัน แก่นโลกชั้นในจะเป็นในส่วนของของแข็งนะครับ แก่นโลกชั้นนอกเนี่ยจะเป็นของเหลว ดังนั้นตัวที่เป็นรอยแบ่งเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น ระนาบกั้นความต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นกรณีของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลมัน นะครับ L A Y M A N N นะครับ discontinuity นะครับ discontinuity ก็คือระนาบกั้นความต่อเนื่องของเลมันนะครับ หรือว่าเลมานนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่กรณีของแบ่งส่วนนี้นะครับ รอยต่อตรงนี้ ตรงนี้จะแบ่งระหว่าง เนื้อโลกชั้นล่าง หรือเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่ามันจะเรียกได้อย่างว่า มัชชิมภาคนะครับ แบ่งเนื้อกับแบ่งแก่นออกด้วยกัน อีเนี้ยจะเป็นในส่วนของ Wiechert Gutenberg นะครับ Wiechert W I E C H E R T นะครับ Wiechert Gutenberg นะครับ discontinuity continuity Continuity ระนาบกั้นความต่อเนื่องของวีเชิร์ตกูเทนเบิร์กหรือบางครั้งจะเรียกว่าเป็นในส่วนของ โอแดม นะครับ คราวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของการแบ่งระหว่างเปลือกโลกกับเนื้อโลกออกด้วยกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ขอไฮไลท์เป็นสีแยกไม่ใช่ไฮไลท์นะแยกตรงนี้ part ออกมาเนี่ยนะครับส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็น โมโฮโรวิชิกส์นะครับ เป็นระนาบกั้นความต่อเนื่องของโมโฮนะครับเรียกว่าโมโฮ โรวิ ชิกส์นะครับตรงนี้นะที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ นะครับ ซึ่งอีนี้จะเรียกสั้นๆว่าโมโฮ นะครับ นะครับรายละเอียดยิบย่อยนะครับและตัวเนี้ยนะครับในส่วนของ asthenosphere ซึ่งเป็นที่อยู่ของ ที่อยู่ของแมกมาไอตัวนี้แหละครับมันจะเป็นตัวการที่สำคัญที่ทำให้ แผ่นเปลือกโลกหรือแผ่นธรณีภาคเนี่ยนะครับมันเกิดการเคลื่อนที่ นะครับหมายความว่าแผ่นที่มีความหนาประมาณเมื่อกี้ที่หนาหนึ่งร้อยกิโลเมตรมันจะเกิดการเคลื่อนที่ นะครับ การเคลื่อนที่อันนี้คือโครงสร้างโลกดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาพิจารณานะครับในส่วนของ รายละเอียดเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ว่าเมื่อกี้ว่าเปลือกโลกเนี่ยมันจะติดกับเนื้อโลกชั้นบน ตอนบนนะครับซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งดังนั้นสิ่งที่ควรรู้อ่ะตัวนี้ก็คือ should know นะครับ should know ก็คือมันจะมีคำคำหนึ่งคือคำว่าธรณีภาคนะครับหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า litho lithosphere นะครับ lithosphere เนี่ยจะเป็นเปลือกนะครับที่รวมกับส่วนบนของเนื้อโลกเนี่ยครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย ถ้าถามว่ามันแยกกันด้วยอะไรก็คือแยกด้วยระนาบกั้นความต่อเนื่องของโมโฮ นะครับหนาประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรและมี status เนี่ยเป็นของแข็ง ถัดจากนั้นลงไปเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ asthenosphere ที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ asthenosphere เนี่ยจะเป็นเนื้อโลกชั้นบนแต่ตอนล่าง นะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีแมกมาไหลวนอยู่และทำให้ส่วนของธรณีภาคเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ นะครับเมื่อกี้ก็ว่าไปแล้วนะว่าในส่วนของการแบ่งระหว่างเปลือกกับเนื้อถึงแม้มันจะติดกันแต่เราสามารถที่จะ แบ่งรอยต่อได้นะครับรอยต่อรอยนั้นเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็น โมโฮ นะโรวิชิกส์ นะครับ discontinuity นะครับตรงนี้ เรียกสั้นๆว่าโมโฮ นะครับ เมื่อกี้เราแบ่งตามสมบัติทางเคมีจะได้โครงสร้างของโลกออกเป็นสามชั้นก็คือชั้นเปลือกโลกชั้นเนื้อโลกและก็ชั้นแก่นโลก นะครับคราวนี้เมื่อกี้ก็เกริ่นในทีแล้วว่าถ้าเราแบ่งโครงสร้างโลกโดยอาศัยสมบัติของคลื่นไหวสะเทือนบ้างล่ะนะครับคลื่นไหวสะเทือนในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Seismic wave อ่ะ seismic wave นะครับ ซึ่งเวลามันเกิดคลื่นไหวสะเทือนเนี่ยคลื่นไหวสะเทือนเกิดจากแผ่นดินไหวเนาะ นะครับ มันจะมีคลื่นที่ส่งมาจากศูนย์เกิดแผ่นดินไหว เดี๋ยวถ้าลงรายละเอียดเนี่ยเราจะรู้ว่าศูนย์เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าโฟกัส ซึ่งคลื่นที่แผ่กระจายออกมาจากโฟกัสเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น body wave นะหรือว่าคลื่นในตัวกลาง นะครับ ซึ่งคลื่นในตัวกลางจะแบ่งออกเป็น สอง ตัวคือปฐมภูมินะครับก็คือ primary wave primary wave นะครับกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของคลื่นทุติยภูมิภาษาอังกฤษใช้ว่า secondary secondary wave นะครับเดี๋ยวเราจะเรียกสั้นๆว่า P wave กับ S wave นะครับซึ่งไอ้ P wave กับ S wave เนี่ย สมบัติของมันเนี่ยมันจะต่างแตกต่างกันนะครับ P wave มันจะเคลื่อนที่ได้ในตัวกลางทุกตัวกลางเลย ที่เป็นทุกสถานะพูดง่ายว่าของแข็งก็ได้ของเหลวก็ได้นะครับ ได้ทุกตัวกลางและก็เร็วด้วยนะครับ มันจะมีความเร็วอยู่นะครับ ตัวนี้ความเร็วของมันเนี่ยจะอยู่ที่หกถึงแปดกิโลเมตรต่อวินาที นะครับ ในขณะที่ทุติยภูมิ secondary หรือเราเรียกสั้นว่า S wave เนี่ย มันจะเดินทางได้เฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้น ดังนั้นตัวกลางไหนที่เป็นไม่ใช่ของแข็ง อย่างเช่นกรณีของเมื่อกี้ นะครับ ถ้าดูละเอียดเนี่ยไอ้ส่วนของ outer core เนี่ย มันมีองค์ประกอบหลักเป็นเหล็กกับนิกเกิลก็จริงแต่มันอยู่ใน status เนี่ยของในส่วนของของเหลวหนืด นะครับ S wave ก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับ แล้ว ในส่วนของ S wave เนี่ย มันจะเคลื่อนที่ ช้ากว่านะครับ P wave เนี่ยทุติเนี่ย V ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ แค่สองในสามก็คือสี่ถึงหกกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ คราวนี้ไม่ว่า P wave กับ S wave ก็แล้วแต่ เมื่อมันเดินทางผ่านตัวกลางเนี่ย นะครับ ความเร็วของมันจะไม่คงที่ นั่นหมายความว่าถ้ามันเคลื่อนที่เข้าสู่ตัวกลางที่มีความนั้นความหนาแน่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ความเร็วของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย นะเราก็มีหลักการในการจำอยู่ก็คือว่าเฮ้ยยิ่งตัวกลางยิ่งแข็งมันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็ว นะครับ และเมื่อกรณีของปฐมภูมิกับทุติยภูมินะทั้ง P wave และ S wave เนี่ยเดินทางผ่านโครงสร้างภายในโลกที่มี ที่เป็นแต่ละชั้น เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าแต่ละชั้นนั้นนะครับ มันจะ ถูก แยกนะครับ หรือว่าถูก กั้นความต่อเนื่องด้วยระนาบกั้นความความต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรมันนะวีเชิร์ตกูเทนเบิร์กหรือแม้แต่โมโฮโรวิชิก ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีรอยต่อเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วและสมบัติของคลื่นไหวสะเทือนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเกิดการหักเห พูดง่ายๆมันจะมีการเคลื่อนที่ที่เบี่ยงเบนไปจากแนวเดิมนะครับ หรือมันจะเป็นลักษณะของการ เคลื่อนที่แบบ เปลี่ยนทิศนั่นเองนะครับเส้นที่ได้เนี่ยในเรื่องของแนวของการเคลื่อนที่ของคลื่นไหวสะเทือนเนี่ยมันจะเป็นเส้นโค้ง นะครับซึ่งพอใช้สมบัติของคลื่นไหวสะเทือนแล้วปั๊บเนี่ย มันก็จะแบ่งได้ออกมาเป็นห้าชั้น นะครับห้าชั้นชั้นที่อยู่นอกสุดอันนี้สมบัติของคลื่นไหวสะเทือนนะครับเราก็เรียกว่า ลิโทสเฟียร์นะครับแน่นอนลิโทสเฟียร์ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เปลือกโลกรวมกับเนื้อโลกชั้นบนตอนบน ซึ่งตัวนี้จะมีสถานะเป็นของแข็ง นะครับ ก็แยกได้เป็นสอง สองตัวเช่นกันก็เป็นในส่วนของธรณีภาคภาคพื้นทวีปนะครับกับธรณีภาคภาคพื้นมหาสมุทร นะครับถัดลงไปเป็นที่อยู่ของแมกมาครับตัวนี้เรียกว่าชั้นฐานธรณีภาค แอสที โนสเฟียร์นะครับจะเป็นชั้นบนแต่เป็นตอนล่าง นะครับ ซึ่งตรงนี้ นะครับ ความเร็วของมันก็จะลดลงนะครับเหตุผลเพราะที่บอกเมื่อกี้ว่ายิ่งแข็งยิ่งเร็วครับ แต่เมื่อมันมาเจอ ส่วนนี้มันเป็นหินหนืดนะครับ ความเร็วก็จะลดลง นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ ส่วนล่างของฐานนะครับส่วนล่างของฐานเนี่ยความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นละแต่ไม่สม่ำเสมออันนี้คือถัดลงมานะครับเริ่มจะมีสถานะเป็นของแข็งนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของเนื้อโลกนะครับที่เป็นในส่วนของชั้นล่าง นะครับก็คือมีโซสเฟียร์ นะครับมีโซสเฟียร์มีโซสเฟียร์เนี่ยนะครับความเร็วก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นกลายเป็นอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับคราวนี้นะ และมีสถานะเป็นของแข็ง นะครับ ส่วนถัดลงไปอีกลึกลงไปอีกนะครับก็เป็นในส่วนของ outer core นะหรือว่าแก่นโลกชั้นนอกนะครับอันนี้เป็นชั้นที่สี่แก่นโลกชั้นนอกนะครับ ความเร็วที่เพิ่มขึ้นช้านะครับแต่ตรงนี้ เราต้องรู้นะว่าคลื่นปฐมภูมิเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างช้าแต่ ทุติเห็นไหมครับทุติไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่าน แก่นโลกชั้นนี้ได้นะครับเนื่องจากว่ามันมีสารเป็นของเหลวของเหลวนะครับเราอย่าลืมนะว่าทุติเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เฉพาะตัวกลาง นะครับเคลื่อนที่ ได้ เฉพาะนะครับ ตัวกลาง นะครับที่เป็นของแข็งเท่านั้น และนั่นเป็นเหตุผลว่า เราจึงสามารถสรุปได้ว่าชั้น แกนโลกชั้นนอกเป็นของเหลวเนื่องจากไอตัว S wave ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะครับแล้วชั้นในสุดก็เป็นในส่วนของ inner inner core นะครับ inner core ก็เป็นในส่วนของ แก่นโลกชั้นในสุด ตอนนี้ P wave กับ S wave เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ นะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันมีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนั้นนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยทั้งแก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในเนี่ย ข้อสอบไม่ได้ถามว่ามันมีองค์ประกอบเป็นธาตุของอะไรคำตอบก็คือเหล็กกับนิกเกิลนะครับก็จะเป็น ห้า ชั้น ดังนั้นถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อกี้ในการแบ่งโครงสร้างโลก โดยการใช้สมบัติทางเคมีจะแบ่งได้เป็น สาม ชั้น ก็คือชั้นเปลือกโลกชั้นเนื้อโลกแล้วก็ชั้นแก่นโลก ถ้าดูสมบัติของคลื่นไหวสะเทือน โดยเฉพาะคลื่นในตัวกลางเนี่ยที่แบ่งออกเป็น primary wave กับ S wave เนี่ยแล้วมาดูว่า P wave เนี่ยมันเดินทางได้ในตัวกลางที่อยู่ในทุกสถานะ แต่กรณีของ S wave เนี่ย secondary ซึ่งเคลื่อนที่ที่ช้ากว่าเนี่ยได้ความเร็วแค่สองในสามเนี่ยมันจะเดินทางเฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้นทำให้เรารู้ว่าชั้นแต่ละชั้นหลังจากวิเคราะห์คลื่นไหวสะเทือนแล้วเนี่ย ชั้นแต่ละชั้นน่าจะมีสถานะเป็นของแข็งบ้างละเป็นของเหลวหนืดบ้างละ นะครับซึ่งกั้นกันด้วย ระนาบกั้นความต่อเนื่อง หรือว่าเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ discontinuity นะครับ ซึ่งในส่วนของโครงสร้างโลกนะครับ ก็ จะมีรายละเอียดหลักๆประมาณนี้นะครับ